สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ น้ำผึ้งหลวงครับผม โต กินน้ำอยู่นี่ครับผม เดี๋ยว ต้องเบิ่งก่อนว่าไปทางไหนครับมีจักทาง เดี๋ยวให้เบิ่งโตครับผมหลายครับ ครับไปแล้ว ปีนขึ้นไปทางเก่าทางเงินที่ ที่ผมเห็นไว้แล้วคนตีก่อนแล้วครับ นี่ครับ ไปแล้วครับผม มองนี่มองที่ผมมาเคยมาใส่เบ็ดกบนะครับ นี่ครับโตโตกินน้ำนี่ครับผม นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้อง บินกันไปกันมาอยู่นี่ ตัวลายปลานี่บ่บ่ไกลแล้วครับผม ครับขึ้นไปแล้วครับผม ว่าเทิงเขาหมองเก้านี่แหละครับผม ไปนำไปเบิ่งครับผม ปีนขึ้นไปหนีพี่น้อง หมองเก้านี่แหละครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งครับผม แต่ว่าแม่โตมันหลายครับผมเพราะว่าอยู่บ่ไกลดอก นี่ครับต้นนี้ ที่รอบก่อนเนี่ย ผมเห็นแล้วเขาตีก่อนนะครับผม แล้วรอบนี้สิอยู่ไสเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม โอ้ยย่างจนเมื่อยพี่น้องขึ้นไปหอดปูนเทิงๆพุ่นครับ ชื่อเอาว่าอยู่นี่ ข้างใต้นี่ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม คิดว่าเต็มเลยแล้วครับผม เดี๋ยวหาครบกันครับ ไปครับผมเมื่อยแล้วครับ อู้ ว่ามันมันอ่อนมันบ่อ่อนพี่น้อง ถอดเบิดแล้วครับผม หัวน้ำ ลึกครับครับ หัวน้ำงามอีหลี อู้ ยอดครับผม เจอแล้วครับผม ขอตั้งกล้องก่อนครับผม ทางไหนบ้างล่ะพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วครับผม ครับ ผมว่ามันมันอ่อนมันแบบบ่อ่อนครับผม มันถอดกลางมันไปเบิดแล้วครับผมอันนี้ก็ตัดมาสามแผ่นครับผม ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับผม หัวน้ำครับผม หัวน้ำ สวยครับหัวน้ำหัวนี้ประมาณ สองโลครับ น้ำบ่โดนครับผมแต่ว่าหังขึ้นไปที่ทาง ขึ้นไปทางไอ้ เขาพุ่น ไปได้แถบไปอยู่ทางใต้นี่ครับผม โอ้ ยางเมื่อยว่าซั่น ไปครับผมกลับแล้ว ไฟกะ มืดแต่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจ เอ่อ เข้ามาแล้วก็ติดตามแล้วก็ ไอ้คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อบางทีมันก็บ่แจ้งเตือนครับผมผมสิได้ติดตามกลับให้เด้อ ไปเยี่ยมบ้านเดี๋ยวมีเวลาก็สิไปเยี่ยมให้ครับผมบ่ต้องน้อยใจเด้อครับเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมให้ครับผม ไปครับ ฮ้อน ขนาดว่าลมหนาวครับผม มื้อนี้หยุดก็เลยมีโอกาส มาหาเลาะตีเผิ้งครับผม หายากครับช่วงนี้บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังมัน สิเข้าหน้าหนาวพร้อม อีกจักหน่อยก็สิเป็นเผิ้งน้ำผึ้งเดือนห้าแล้วก็สิหายากจักหน่อยครับผม ไปครับผมหมานอยู่ครับ คนบ้านนอกครับผม